กราบสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านอาคม Channel นะครับวันนี้เราจะอยู่กันในคลิป mini topic นะครับเราจะทายดวงแบบมาเร็วไปเร็วนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือ เขาคนนั้นมีนิสัยเป็นอย่างไรนะครับผมเอาละเดี๋ยวผมจะสับไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ
が Alright 三人へ差し込む光、あの日誓った言葉。
เอาละครับตอนนี้ผมได้ทำการแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมด4กองแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยอธิษฐานนะครับหลับตานึกถึงหน้าเขาคนนั้นเอาไว้นะครับผมแล้วก็หายใจเข้าลึกๆตั้งสมาธิพร้อมกันเริ่มได้ครับ ลืมตาขึ้นมาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่โดนใจเพื่อนๆที่สุดครับผมถ้าหากว่าใครเลือกได้แล้วก็สำหรับใครที่พร้อมแล้วกองที่1เป็นกองเรือนะครับกองที่2เป็นกองบิชอปนะครับกองที่3เป็นกองเบี้ยแล้วก็กองที่4เป็นกองม้านะครับกดที่ time stamp แล้วก็รับคำทำนายได้เลยครับผม กราบสวัสดีชาวกองที่1นะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน topic ที่ว่าเขาคนนั้นนิสัยเป็นอย่างไรครับผม4เหรียญ9ดาบเด็กถ้วยแล้วก็อัศวินเหรียญคนนี้เป็นคนกาดสูงนะครับเป็นคนค่อนข้างระมัดระวังตัวเองแล้วก็เป็นคนคิดมากวิตกกังวลผมกำลังกังวลว่าใครที่อยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะสัมผัสได้หรือเปล่าแต่ว่าคนนี้เขาจะคิดมากคิดไป108นะครับเขาจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดมากเลยแล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวเข้าหาสังคมเพราะเขาเป็นคนที่เหมือนตีกรอบให้ตัวเองว่าอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้นะครับศีลธรรมสูงจัดคือศีลธรรมที่ว่านี่คืออาจจะไม่ใช่ศีลธรรมชุดเดียวกับเราด้วยนะเป็นศีลธรรมที่เขาคิดขึ้นมานะครับผม แล้วก็ ภายนอกเนี่ยถ้าเกิดว่า ใครที่ได้คุยกับเขาว่าบางทีเขาอาจจะดูอบอุ่นหรือว่าดูอ่อนโยนนะแต่จริงๆไม่ใช่นะในลึกๆของเขาอ่ะเขาเหมือนมีพายุอยู่ภายในใจนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆไปนึกถึงใครเข้านะครับและใครเข้าไป อยู่กับเขาเนี่ยมักจะเจอเรื่องอะไรนะครับเรื่องเกี่ยวกับเขานะครับ1 2 3 4เรื่องที่เรามักจะเจอเกี่ยวกับเขานะครับ Justice โอ้ Justice the Fool 9ถ้วยแล้วก็5ดาบ คือจะว่าไปอยู่กับเขาอะในมุมดีมันก็ดีนะแต่ในอีกมุมนึงจะว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีเพราะเราจะรู้สึก เหมือนโดนตัดสินตลอดเวลาผมไม่แน่ใจว่าเขามองคนภายนอกหรือมองเราอะว่าเป็นเด็กกว่าหรือเปล่านะครับมีอารมณ์แบบ ความเหยียดนิดนึงอะคือความเหยียดประมาณว่า อะไรก็ต้องพึ่งฉันพึ่งฉันตลอดเลยหรออะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะอาจจะบทสรุปแล้วคือเรากับเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อย ใกล้ชิดกันเท่าที่ควรไม่ค่อยหวานไม่ค่อย ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนต่างคนต่างอยู่น่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะคิดในใจแบบนั้นนะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับตัวคือคนคนนี้ก็ปรับตัวได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขามีเด็กถ้วยนะครับ ก็ค่อยๆดูชุด ศีลธรรมความเชื่อของเขานะครับ การชี้ถูกชี้ผิดของเขานะครับ นั่นแหละคือวิธีการปรับตัวเข้าหาเขานะครับ เพราะคนนี้มักจะชี้ถูกชี้ผิดเสมอนะครับ อาจจะเป็นคนที่แบบ judge คนหน่อยๆอ่ะ judge แปลว่าอะไรอ่ะ ตัดสินนะ ตัดสินว่าคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นอย่างนี้ เขาจะมีชุดความคิดกรอบความคิดความเชื่อของเขาอยู่ในนั้นนะครับ ใครที่เจอเขาก็ขอให้ดีลกับเขาได้นะ ไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นคนรัก เป็น พ่อแม่พี่น้องคนรู้จักหรือใครๆก็ตามนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ไว้ใจแล้วก็คลิกเข้ามารับชมคำทำนายนะครับ คลิปนี้ก็มาเร็วไปเร็วนะครับ หวังว่าจะได้คุยกับเพื่อนๆท้ายคลิป สวัสดีด้วยครับ กราบสวัสดีด้วยครับผมสำหรับชาวกองที่2กองบิชอปของเรานะครับ เราอยู่กัน topic ที่ว่าเขาคนนั้นเป็นคนยังไงครับผม เป็น mini topic นะมาเร็วไปเร็วนิดนึง มี Justice ครับผม มี4ถ้วย คนกาดสูงอีกแล้ว Hermit แล้วก็7ถ้วยนะครับผม คนนี้เนี่ยเป็นคนที่กาดสูงชอบเก็บ ความรู้สึกชอบเก็บอะไรอยู่กับตัวเองนะครับ เก็บอะไรคือคิดอะไรก็เก็บมานะครับ แล้วก็เขาเป็นคนที่ตัดสินและบางครั้งอาจจะมีการตีตนไปก่อนไข้นะครับ อาจจะมีการจัดคนอื่น อาจจะมีการมองว่าอันนั้นอันนี้ไม่เหมาะสมนะครับ เขาจะปฏิเสธคนง่ายมากเลยนะครับ ที่จะไม่ไปกับใครนะครับ เขาชอบเล่นคนเดียว เป็นหนูรัดหรือเปล่า แล้วทีนี้คนนี้เนี่ยเหมือนเขาจะมีจินตนาการสูง เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ แต่ว่าเขาต้องเก็บตัวอยู่คนเดียว คนประเภทนี้มักจะเป็นคน introvert นะครับ มักจะไม่ค่อยเข้าสังคม ถ้าเข้าสังคมคือเขาก็จะเข้าไปเหมือนเข้าไปสอดส่อง เข้าไปดูว่าคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไงนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้พฤติกรรมชีวิตหรือไม่ก็เอามารังสรรค์งานศิลปะของเขานะครับ โอ้ใช้คำศัพท์ซะแบบยากเชียวรังสรรค์ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าคนรอบข้างเวลาที่อยู่ใกล้เขาแล้วจะต้องเจอกับอะไรนะครับ เผื่อเราจะได้ปรับตัวเข้าหาเขานะครับ 1 2 3 4มีอัศวินเหรียญ สเต็ง ราชาเหรียญ แล้วก็ยังมี7ถ้วยนะครับผม คือ อันนี้ชัดเจนว่าเขาเป็นคนติดสุดๆ คือนึกจะทำอะไรคือเขาก็ทำเลยแล้วเขาก็ทำอยู่คนเดียวนะครับ คือเขาเป็นคนติดสุดๆ เป็นคนที่ ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ คือเขาเป็นคนที่อาร์ติส ดังนั้นอารมณ์ของเขาเนี่ยเราตามไม่ทันนะครับ เขาจะมีอารมณ์ที่ ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ แล้วเวลาที่เราเจอเขาบางทีเนี่ย มัน กับคนนี้คุยได้นะ แต่ว่าจะคุยยากหน่อย ถ้าเปิดใจได้แล้วเนี่ยเหมือนเราจะเป็นคนเดียวของเขาเลย ใครที่คิดจะจีบเขานะครับ คนนี้ก็วิธีเข้าหาก็อย่างเงี้ยนะครับ คือเข้าไปทัชความรู้สึกของเขาก่อน เข้าไปทัชงานศิลปะของเขา ไม่ใช่เอามือเข้าไปแตะ <laughs> โดนตีมือ ทัชในที่นี้หมายความว่าอะไรอ่ะ ผมจะพูดประมาณว่าสัมผัสจิตใจ สัมผัสว่าเบื้องลึกเขาคิดประมาณไหน เขาคิดอะไร เขาโอเคไหมกับเรื่องแบบนี้ คือเข้าไป ดูความรู้สึกนะครับ แล้วก็ เขาก็จะเปิดใจให้เรานะครับ แล้วคนนี้คือเหมือนกับว่า เขาจะยอมให้เรา นำทางชีวิตของเขาอะคือเขาก็จะมองเราเป็นไอดอลเป็นอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนขาดที่พึ่งแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ รักพ่อมาก ผมไม่แน่ใจว่าเขา มีอารมณ์ประมาณว่าแบบรักพ่อหรือว่าชอบคนที่ สูงอายุกว่า ประมาณว่าแบบอยากมีคนดูแลอยากมีคนคุ้มครองอะไรประมาณนี้แล้วเขาจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่น่ารักนะครับ <laughs> แปลตามไพ่ The Strength อะไรพวกนี้เนี่ยนะ แต่ว่าเขาจะมีอารมณ์ artist หน่อย ดังนั้นในช่วงแรกๆที่ต้องปรับตัวเข้าหาเขาอะมันจะเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ เพราะเขาจะตัดสินว่าอันนั้นต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คือโลกของเขานี่ <laughs> มันเป็นโลกที่เหมือนเขาได้ตกผลึกอะไรของเขามาเองอะ แล้ววิธีการตกผลึกของเขาหรือว่าวิธีคิดของเขาอะมันจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ มันจะเป็นการคิดด้วยหัวฝ่ายศิลปะนะ ไม่รู้ขวาหรือซ้ายขวาสิ สมองด้านขวานะครับ ก็จะมีอารมณ์สุนทรีสูงกว่าคนอื่นนะครับ อาจจะทำงานเป็นพวกอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ด้านอารมณ์ ด้านความรู้สึก เช่นเป็นศิลปินนักดนตรี เป็นผู้ให้คำปรึกษา หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับเขา แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า เขานึกจะเทใครเขาก็เทง่ายๆเลย <laughs> เทในที่นี้ไม่ได้เชิงถึงความรักอย่างเดียวนะครับ อาจจะหมายถึง เรื่องของการนัดนะครับ นัดไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่กันอย่างเงี้ยนะครับ คนนี้ก็จะ เทในวินาทีสุดท้ายหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ ก็อย่างที่บอกครับ เขามีความเป็นติดอะ ติดอะมีอะไรบ้าง <laughs> โอเคครับผม ถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นคนรัก เป็นคนในครอบครัว เป็นลูก เป็นพ่อ เป็นแม่ หรือใครก็ตามที่เรานึกถึงนะครับ วิธีปรับตัวกับเขาเนี่ยก็อย่างที่พี่เข้มได้บอกไปนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆท้ายคลิปนะครับ สำหรับกอง2ก็สวัสดีด้วยครับ กราบสวัสดีด้วยครับผมสำหรับชาวกองที่3นะครับผมกองที่3กองเบี้ยของเรานะครับ เราจะมาดูกันสินะครับว่า <laughs> คนที่เรานึกถึงเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไงครับผม มี9เหรียญ โอมี The Strength มี3ไม้เท้าแล้วก็มีเดท ผมมองว่าคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะลึกลับพอสมควรนะครับ อาจจะเป็นหมอเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยจะเป็นคนที่ลึกลับ อาจจะเป็นหมอเป็นหมอดูเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใจแข็ง คนประเภทนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโสดก็มักจะโสดนานนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะตรงกับคนของเพื่อนๆด้วยหรือเปล่า เพราะว่านิสัยอย่างเงี้ยแต่บางทีก็อาจจะโชคดี เจอคนเข้าไปจีบก็เลยแบบโอเค จีบคนนี้ก็ได้อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าโสดก็โสดนาน เพราะว่าชีวิตของเขาอ่ะมันดูแล้วแบบ คนรอบข้างไม่น่าเข้าถึงได้อ่ะเขาเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่น เป็นคนที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับ ต้องเรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์ เป็นของตัวเองนะ แล้วก็ชอบมองสังคม แล้วก็มองพลวัตของสังคมอย่างที่มันเป็นไปนะครับ ดังนั้นการที่เขาเจอกับอะไรในสังคมที่มันชาชิน อาจจะเจอชีวิตที่มันเลวร้ายในวัยเด็ก อาจจะเจอชีวิตที่ต้องมีการตายจากพลัดพรากห่างเหินในวัยเด็กครับทำให้เขาเป็นคนใจแข็ง แล้วคนนี้มักจะไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะครับ อีกแล้วนะครับเป็น The Strength ก็อาจจะเป็นคนที่ดูช่างเลือกนิดนึงนะครับ แต่ว่า ช่างเลือกไม่ได้แปลว่าเขาไม่เลือกใครเลยนะ เพราะว่ามันมีไพ่3ไม้เท้าอยู่ คืออย่างน้อย เขาก็มีการสอดส่องคนรอบข้างบ้าง มีการมองคนรอบข้างว่า สังคมของเราในทุกวันนี้มันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับผม อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเนี่ยมักจะเจอเรื่องอะไรนะครับ 1 2 3 และ 4 มักจะต้องเจอเรื่องอะไรนะครับ จะได้เรียนรู้ถึงการปรับตัวเข้าหาเขานะครับ โอ้ <laughs> ไพ่กระเด็น <laughs> โอเคนะครับ มี <coughs> 9เหรียญนะครับ แล้วก็มี3ไม้เท้าไม่ใช่3เหรียญ3เหรียญแล้วก็3ไม้เท้า แล้วก็ อัศวินดาบ ตรง3ไม้เท้าเนี่ย กับไพ่9เหรียญเนี่ยมันซ้ำกันนะครับทำให้ผมเห็นได้ว่า คนนี้เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่ตรงมาก ตัวเขาเป็นยังไงเขาแสดงออกมาอย่างนั้นเลยนะครับ คือเขาจะแสดงออกในมุมที่ว่าแบบเขาจะอยู่คนเดียวในมุมหนึ่งของปาร์ตี้ถ้ามันมีปาร์ตี้นะ <laughs> และเขาก็จะ สอดส่องคนรอบข้าง คือมองคนนั้นคนนี้มองโลกอย่างที่มันเป็นไปนะครับ ดังนั้นคนนี้เนี่ยมีการให้การปรึกษาคนอื่นได้ แต่ว่าในวงเล็บที่ว่าเขาอาจจะ เป็นผู้ให้การปรึกษาที่ไม่ค่อยทัชไม่ค่อยสัมผัสไปถึงจิตใจของคนอื่นนัก เป็นคนที่บางครั้งตรงๆ บางครั้งขวานผ่าซาก มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ โดยที่แบบ คือเขาไม่ได้ support จิตใจ <laughs> คนรอบข้างเลยที่จะฟังคำพูดของเขาอ่ะ เขาเป็นคนแข็งๆเป็นคนเย็นชานะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตามนะครับดังนั้นวิธีปรับตัวเข้าหาเขาเราต้องเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดอ่ะ อย่าเพิ่งไปตีความว่ามันดีหรือมันไม่ดีอย่าเพิ่งไปตีความว่ามันเขาเกลียดเราหรือเขาชอบเรานะครับ บางทีเขาอาจจะพูดตรงๆว่าฉันก็ไม่ได้เกลียดเธอนะแต่ฉันก็แค่พูดตรงๆแบบนี้แหละอะไรแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับนี่คือเขาแหละ <laughs> อันนี้คือเขาเลย นี่คือเขาเลยนะไม่ต้องตกใจไม่ต้องว่าเอ๊ะเกลียดฉันหรือเปล่าคิดเอากลับไปคิดมากนะครับว่าให้คำปรึกษามาแบบนี้รำคาญหรือเปล่านะครับคนคนนี้ถ้าคิดอะไรเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเลยครับบางทีเขาจะนิ่งๆเฉยๆไปครับเขารำคาญหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนิ่งๆเฉยๆไปถ้าเขาเกลียดเขาคงบอกคุณว่าเกลียดเองแหละ <laughs> โอ้โหเป็นคนที่ปากร้ายมากนะคนนี้ดังนั้นเวลาที่จะปรับตัวกับเขาไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นพี่ป้าน้าอานะครับเรานึกถึงใครอยู่เป็นเขาคนนั้นเป็นแฟนของเราเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทเป็นครูบาอาจารย์นะครับนี่คือวิธีเข้าหาเขา ก็ จะว่ารับมือยากก็ยากจะว่ารับมือง่ายก็ง่ายมันง่ายถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะมันยากถ้าเราคิดลึกคิดเยอะเกินไปนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับชาวกองที่3นะครับ หวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ กราบสวัสดีด้วยครับผมสำหรับชาวกองที่4กองม้าของเรานะครับผม เอาล่ะเราจะมาดูกันสินะครับว่า ฝ่ายนั้นนะครับผม คนที่เรานึกถึงเนี่ยเขานิสัยเป็นยังไงครับ มี4ดาบ มี7เหรียญ มี อัศวินถือดาบแล้วก็มี10ถ้วย คนนี้เนี่ยดูเป็นคนที่โอ้ทำไมส่วนใหญ่ทุกๆกองเลยนะคือดูแล้วเป็นคนที่แบบเก็บตัวนะครับเป็นคนที่ ชอบที่จะบุกบ่าฝ่าฟันที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ได้ผลยาวๆได้ผลลัพธ์ระยะยาวดังนั้นกับคนคนนี้ผมมองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับมีครอบครัวมีอะไรแบบนี้เขาจะรักครอบครัวเป็นพิเศษแต่เพียงแต่ว่า กว่าที่จะก้าวเข้าไปเป็นครอบครัวกับเขาเนี่ยมันยากนะครับผม แล้วไม่ว่าคุณจะนึกถึงใครนะครับแล้ว ดังนั้นช่วงแรกๆมันจะยากหน่อยถ้าเกิดว่าใครคิดจะจีบเขาเป็นแฟนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนถามถึงพี่น้องพี่ป้าน้าอาพ่อแม่ลูกนะครับเราก็คงไม่ไปจีบเขาอยู่แล้วใช่ไหมเรา ก็ต้องปรับตัวเข้าหาเขาหน่อยนะครับ จริงๆก็ทุกกองก็ต้องปรับตัวเข้าหากันนะทุกคนนะครับเรามาดูกันสินะครับว่าเวลาอยู่กับคนคนนี้เราต้องเจอเหตุการณ์อะไรครับ1 2 3และ4 เดวิลครับผม8ถ้วย ราชินีและราชาราชินีนะครับผม เราดูไม่ออก มันดูยากครับนกนี่ต้องอ่านภาษาจีนนะนกนี่มันเป็น มันไม่รู้ว่านกตัวผู้ตัวเมียนะ แล้วก็ หกถ้วยนะครับ คนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกเป็นแฟนเนี่ยในมุมของความแข็งกร้าวของเขาอะ มันมีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ลึกๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้คุยกันในเรื่องของ18บวกนะครับ หรืออะไรแบบนี้อารมณ์รสเพศมันจะได้มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะคลิกกับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆต้องถ้าเกิดว่าอยากได้เขาเป็นแฟนนะในวงเล็บว่าสำหรับคนที่ถามถึงแฟนหรือว่าคนรักในอนาคตเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ให้เขาได้เราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าสเปคเขาประมาณไหนนะครับแล้วก็ คนคนนี้ก็จะ ดูแล้วเขาไม่หยอดนะ แต่เราต้องเป็นฝ่ายแบบเหมือนไปจีบเขาเองอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อแม่ลูกก็ดีนะครับแต่ว่าคนนี้ คนที่เราไม่ได้คิดจะจีบเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกอย่างเงี้ยนะครับเขาเป็นคนที่ ออกแนวจะฉลาดแกมโกงหน่อยนะครับ แล้วก็มีอารมณ์เหมือนเป็น เพื่อนเก่านะครับเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีไพ่6ถ้วยปรากฏขึ้นมานะครับ ดังนั้นการที่จะอยู่กับคนคนนี้เนี่ยเขาจะมี ความห่างเหินเกิดขึ้นผมไม่แน่ใจว่าคนนี้กับเพื่อนๆเนี่ยเป็น ถ้าถามถึงคนรักเป็นรักระยะทางหรือเปล่าหรือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาอาจจะ ทำงานหนักไปหน่อยแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาทำงานหนักนะครับดังนั้นไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิดว่าเขาดูไม่อบอุ่นหรือว่าไม่ friendly เท่าที่ควรนักนะครับในมุม friendly ของเขาว่าคือเขาก็มีนะคือมันไม่ใช่ไม่มีแต่เพียงแต่ว่ามันต้องขุดอยู่ลึกหน่อยเพราะคนเนี้ยคือเขาพยายามจะทำอะไรที่มันได้ผลระยะยาวอ่ะ เป็นคนที่แบบหวังพืชหวังผล ในที่นี้หมายถึงว่าการงานของเขานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะปรับตัวเข้าหาเขาก็อย่างที่บอกไปนะครับอาจจะต้องทำใจหนักหน่อยคือปรับตัวเข้าหาเขาค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเขาดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจคนในครอบครัวถ้าเกิดว่าเขาเป็นพ่อแม่ลูกนะถ้าเขาเป็นเพื่อนเขาก็จะ ทำงานทำอะไรของเขาไปเขาจะใส่ใจสโคปกับเรื่องชีวิตของเขาแค่ในวงล้อมแค่ในกรอบชีวิตของเขาตามหลักความคิดความเชื่อที่เขามี นะครับคือเขาจะไม่ได้ไปใส่ใจกับเรื่องนั้นเรื่องนี้มากมายถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นไม่เป็นผลประโยชน์กับคนในครอบครัวหรือว่าตัวเขาเองนะครับ ก็วิธีรับมือก็อย่างที่บอกไปนะอย่างน้อยก็ มันปรับตัวเข้าหาเขาได้แหละถ้าเกิดว่าเราห่างออกมาหรืออะไรเงี้ย ต้องรักษาระยะห่างนิดนึงนะเพราะคนเนี้ย เขามีสโคปในการทำงานหรืออะไรของเขาอะถ้าเพื่อนๆคิดจะไปเจ้าชู้ไปอะไรแบบนี้มันก็ ยากหน่อยนะแต่คิดว่าคนใน channel เราคงไม่ดูคงไม่มีใครเจ้าชู้นะครับคนเจ้าชู้ส่วนใหญ่ก็คงไม่มาดูดวงกันหรอกมั้งนะ อันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับกับคนคนนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรับตัวเข้าหาเขาก็อย่างที่บอกต้องรักษาระยะห่างพอสมควรนะครับ เพราะว่าคนนี้โลกส่วนตัวเขาสูงจริงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ๆชีวิตของเขาได้เนี่ย เขาก็จะจัดเอาไว้อีกระดับหนึ่งนะครับเขาจะจัดคนอีกชนชั้นหนึ่ง <laughs> เขาก็จะเอาครอบครัวของเขาก่อนนะครับเอากิลของเขาก่อนเอาสมาชิกของเขาก่อนเอาเพื่อนของเขาก่อนหรือว่าเอากลุ่มของเขาก่อนอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในนั้นได้แล้วเนี่ยคือคุณจะเห็นความอ่อนหวานของเขานะครับ วิธีเข้าหาให้ระวังเรื่องเซ็กนิดนึงนะ สำหรับคนที่แบบอยากได้เขาเป็นแฟนนะครับเอาล่ะ กอง4ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีด้วยครับผมหวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆท้ายคลิปสวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีท้ายคลิปสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับดีใจที่เพื่อนๆเข้ามารับชมกันนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยผมชื่อพี่เข้มนะแนะนำตัวบ่อยมากเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ในchannel ของเรานะครับคือคลิปนี้เป็นคลิป topic ที่ mini topic นะครับดังนั้นมันจะเป็นการพยากรณ์แบบสั้นๆง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูฉบับยาว channel เราก็มีฉบับยาวเช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบยาวๆก็ไปดูPick a Card Z แบบจัดเต็มนะครับแต่ถ้าเกิดว่า Pick a Card mini เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันแบบมาเร็วไปเร็วนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมถูกใจ Subscribe และแชร์ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์ที่อยากจะแบ่งปันก็เขียนเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วจะกดไลค์ให้กันและกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปสวัสดีด้วยครับ